One, two, three, come on!
Come on, come on.
ครับ สวัสดีครับ คนพลัดถิ่นพเนจรนะครับ ตอนนี้เราพา ท่านผู้ชมนะครับ มาที่ หาดบุ่งสระพัง หรือหาดศรีภิรมย์เลยนะครับ มากินข้าวนะครับ เราแวะที่แพโชคดีนะครับ ก็ เดี๋ยวพาไปชมนะครับ ว่ามีอะไรกินบ้างนะครับก็ หอมๆใช้ได้อยู่ ครับนี่บรรยากาศครับ ก็จะเป็นแพนะครับ มีสั่งกับข้าวลงไปกินได้นะครับ นะฮะบรรยากาศ แม่น้ำมูลนะครับ ตัวนี้ เราลงไปดูนะครับแล้วเลือกนั่งแพไหนดี ครับ โหนี่ฮะมีปลาเสือแล้วครับ ครับบรรยากาศ อย่างนี้เลย ท่านผู้ชมบรรยากาศดีครับ นี่ มี นะครับ โอ้ บรรยากาศดีครับ หลังนี้ก็จะมีประมาณ แพของที่นี่มันมี6 7 8 หลังครับ10 กว่าหลังนะฮะสองฝั่ง ครับ บรรยากาศ ไงครับท่านผู้ชม สวยมาก เดี๋ยวเราไป สั่งอาหารดีกว่าหิวมากฮะตอนนี้ โอเคครับ เรา แพที่5นะครับ โอเคครับผม นี่บรรยากาศ บรรยากาศนะครับแม่น้ำมูลครับวันนี้ ลมเย็นๆนะครับ สุดยอดมาก เดี๋ยวไปสั่งเมนูก่อนครับ ครับ กับข้าวมาแล้วครับ ที่สั่งก็จะมี อันนี้ ปลา
เมี่ยงปลาทอด
เมี่ยงปลาทอดนะครับ เนี่ยก็จะเป็นปลาทอดแล้วก็จะมีเครื่องเมี่ยงนะครับ แล้วจะมีผักมาให้ครับ แก้ม แล้วก็นี่ยำทะเลครับ รสชาติดีครับ ชิมแล้ว อันนี้ก็ต้มยำทะเลเหมือนกันครับ อันนี้ข้อไก่ทอดนะฮะ กับข้าวก็ประมาณ 4 อย่างนะครับ แล้วก็ ข้าวเปล่าครับ ก็เดี๋ยวเรากินกันดีกว่าครับ โอเค เดี๋ยวตั้งกล้องกินกันเลยครับ หิวแล้วครับ เพื่อนๆครับ รสชาติดีนะครับ อาหาร อร่อยเลยล่ะ ตัวเกรงใจครับ เดี๋ยวจัดการเอง ครับเพื่อนๆอิ่มแล้ว ก็ สภาพก็จะเป็นแบบนี้ครับอิ่มแล้วนะฮะ ครับก็จะมีต้มยำ ในต้มยำรวมนะครับรสชาติถือว่าดีครับดี แล้วก็อันนี้จะเป็น เอ็นข้อไก่ทอดอันนี้ดีครับดี นี่เมี่ยงปลา ทอดนะครับ เมี่ยงปลาทอดนี่ จัดว่าเด็ดเลยครับ แล้วก็ยำอันนี้ ผมว่าออกเค็มไปนิดนึงครับ ผมอาจจะชอบกิน เปรี้ยวเปรี้ยวหน่อยนะครับอันนี้ก็ พอได้ครับพอได้พอกินได้ ก็ถ้าให้อันดับหนึ่งผมนี่เลยครับเมี่ยงปลาทอด ทุกคนมานะครับต้องสั่งเลย ครับ signature ผมคิดว่าน่าจะเป็น signature ครับเมี่ยงปลาทอด แล้วก็มาต้มยำครับแล้วก็ข้อไก่ ก็จะประมาณนี้ครับ โอเคเดี๋ยวเรา เช็คบิลดูนะครับว่า จะหมดไปเท่าไหร่ครับ โอเคครับ ครับเรา กลับกันแล้วครับเดี๋ยวเราไปดูว่า ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ครับ จะเอ๋ โอ้โหหอย มีปลาด้วยเสือ พี่เก็บตังค์ไว้ครับ เท่าไหร่ เท่าไหร่ครับ ครับได้
อย่ายิงหมาหนู
โอ้โห
เราก็ว่าอยากกินอะไร
ทั้งหมด
มายิงหมามันเหม่ออะไร
850
เราอะไรหมาใหม่นม
ทั้งหมด850นะครับ
โอ้ยกินนม
พี่ร้านที่นี่เปิดกี่โมงครับ
ตั้งแต่9 โมงจนถึง6 โมง
9 โมง 6 โมงเย็นนะครับอ๋อ
ใช่ต อนเย็นน่ะ
ครับ
ก็คือลูกค้านั่งได้สั่งอาหารได้แต่ว่า ครัวจะปิดประมาณ6 โมงครึ่ง
อ๋อครัวปิด6 โมงครึ่งครับโอเคครับ
ใช่ ค่ะ
ยังไม่มา
ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
รอแป๊บหนึ่ง
อืม
อันนี้ไม่ได้
รอแป๊บหนึ่ง
<laughs>
ก็คือก็นั่งได้ นั่งได้เรื่อยๆอะค่ะแล้วแต่ลูกค้าจะกลับอะค่ะไม่เป็นไร
อ๋อครับ อ๋อ
เพียงแต่ว่าครัวปิดก่อน
ขอบคุณมากครับ อ๋อครับ
โอ้ย โอ้ย
นะฮะ
ขอบคุณมากนะคะ
ครับ นี่ครับ แพโชคดีนะครับก็แวะมาอุดหนุนกันได้นะครับเพื่อนๆนะครับ กับข้าวก็ถือว่าโอเคเลยครับรสชาติดีรสชาติอาหารก็โอเคนะครับเปิด ประมาณ9 โมงนะครับปิด6 โมงนะครับครัว ปิด6 โมงแต่ว่าลูกค้าก็สามารถนั่งทานได้นะครับ ก็ ใครผ่านไปผ่านมาแถวนี้นะครับแถวอุบลนะครับก็แวะทานได้นะครับ ครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ